เอาละครับ สมุดเล่มนี้ก็คือ ชึบ
คือ
อืม มันโชคดีหรือมันโชคร้ายวะจริงๆ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่พี่นะผมพี่เบต้านะผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน minigame tournament นะครับผมเหมือนเดิมครับผมซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กับสาย B นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมสาย B มีแค่ห้าคนนะครับผมเพราะว่าอีกสองคนสละสิทธิ์นะครับผมเนื่องจากเขาไม่ว่างกันโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาให้แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะครับผมเริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับผม
สวัสดีครับผมไมไมเนอร์คุงนะครับผมชื่อเล่นชื่อโชกุน
สวัสดีครับผมชื่อเซกะครับมาจากช่อง Zero World บี สอง ครับ
สวัสดีครับผมพี่เวียนะครับผมมาจากช่องธีรพัฒน์ซีเอสนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อกวินครับ
ครับผมช่องไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับผมณภัทรวิถีตนนท์ครับช่องก็อตซิโร่ครับ
ชื่อกู
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราได้พาน้องโชกุนมาเป็นกรรมการพิเศษในการช่วยนับคะแนน
โอ้ผมเป็นกรรมการเหรอครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงโชกุนคนนี้ครับก่อนที่จะเริ่มเราไปดูกติกากันก่อนนะครับผมไป
กติกาในการแข่ง minigame หาสมบัติลุ้นโชคผู้เล่นทุกคนจะต้องหากล่องสมบัติที่อยู่ใน map จำนวน หนึ่งถึงสาม กล่องภายในเวลา หนึ่ง นาที แล้ววิ่งกลับมาที่จุดเริ่มต้นและให้ยืนตามลำดับเช่นถึงจุดเริ่มต้นคนแรกให้ยืนที่หมายเลขหนึ่งถึงจุดเริ่มต้นคนที่สองให้ยืนที่หมายเลขสองถึงจุดเริ่มต้นคนที่ห้าให้ยืนที่หมายเลขห้าเป็นต้นหากเวลาหมดแล้วใครยังไม่ถึงจุดเริ่มต้นจะถูกหักสองคะแนนกติกาพิเศษหลังจากกลับมาที่จุดเริ่มต้นกรรมการจะสุ่มสี่คนและจะต้องหยิบสมุดปริศนาหนึ่งเล่มและต้องทำตามที่ในสมุดสั่งซึ่งมีทั้งดีและก็ไม่ดีการนับคะแนนจะแข่งกันทั้งหมดสามรอบรอบที่หนึ่งและสามจะสุ่มสี่คนหยิบสมุดปริศนาก่อนแล้วตามด้วยรวมคะแนนในกล่องสมบัติรอบที่สองจะรวมคะแนนในกล่องสมบัติก่อนแล้วตามด้วยหยิบสมุดปริศนา
โอเคกติกาก็ตามนั้นนะครับผมเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้เราจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับผมจากที่เราจะสุ่มผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยสาย A เนี่ยเราจะสุ่มสี่คนนะแต่ว่าวันนี้สาย B มาแค่ห้าคนเราจะเปลี่ยนจากสุ่มสี่เป็นสุ่มแค่สามคนนะครับผมในการมาเลือกสมุดปริศนานะครับผมก็มีแค่นี้ครับผมที่เราจะเปลี่ยนแปลงในสาย B โอเคสาย B พร้อมกันหรือยัง
ไม่พร้อมไม่พร้อม
เปิดให้กว้างนิดนึง
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มไป
ไปไป
วิ่ง
ไปครับหาครับสามกล่องเท่านั้นนะครับหยิบมาแค่สามกล่องนะครับ ไปครับปุ๊บเข้าแล้วครับที่หนึ่งวางไว้เลยครับวางไว้ด้านหน้าอย่าเพิ่งเปิด
วางไม่ได้วางไม่ได้ผมวางไม่ได้
ทำไมครับวางไม่ได้ครับ
game mode survival
อ่ะเกม
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ วางวางเหมือนขี้เกียจ วางเหมือนขี้เกียจวางเลย
อ่ะได้แล้ว
ไม่เราให้มันง่ายๆไงเพราะว่าเราพวกคุณไม่รู้หรอกว่าด้านในนั้นมีเลขอะไรบ้าง
อ่าเข้าเข้าที่อ่าวางวางเรียงกันใช่ไหมครับ
วางเลยครับวางเลยวางเลย
โอ้โห วิ่งไปตะไกลเลยกู วิ่งใกล้ๆก็ไม่บอก
ยิ่งไกลยิ่งคะแนนเยอะครับผม ในรอบที่หนึ่งและรอบที่สามเราจะทำการสุ่มสมุดปริศนากันก่อนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่จะเป็นคนจับฉลากให้เองว่าใครที่จะมาหยิบสมุดปริศนานะครับผมเริ่มด้วยที่คนแรก
สุ่ม
ชึบ หมายเลข
เลข
แปด
สามครับผม
อ่ะ
สาม
หยิบเลยครับหนึ่งเล่ม
เครื่องบิน
ได้โยนมาให้พี่
ผ่านบ้านใครครับ
โอเคครับผมหมายเลขสามได้สมุดมาแล้วครับกลับที่เดิม
อะไรครับ ยุ
หมายเลขสามสมุดปริศนาของคุณคือ
คือ
ปั๊ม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 
คือ เฮ้อ
ปั๊ม
หักหนึ่งคะแนนครับผม
โอ้โห
ตอนนี้ทีเคกวินติดลบหนึ่งคะแนนครับผม
เปิดมาก็โชคร้ายเลย
โอเคครับต่อไปคนต่อไป
หิ้งพระมีไว้ทำไม
คุณเขียนไปแล้วใช่ไหม
เขียนไปแล้วเขียนไปแล้ว
อ่าโอเค อ่ะคนต่อไปครับผม ชึบ หมายเลข สองครับผม
เลข
นะครับมาแล้ว
เออ พี่โชว์ทำไม
หนึ่งเล่มครับผม มีสามกล่องนะครับไม่ใช่หยิบแค่สีดำ
<chuckles>
ขอโทษอ่ะ
สีดำโชคดี
ปึ๊บ โอเคของหมายเลขสองของคุณเวียก็คือ
คือ
อือ
ทำไมมองหน้าผมอย่างนั้นนะพี่
หยิบใหม่ครับมันได้สลับกล่องกับหมายเลขสองซึ่งคุณหมายเลขสองหยิบใหม่ครับ
อ้าว
โอเค ไอ้จิกเด็กตายเด็กตายบนปากกู
<chuckles>
โอเคเอาไป
เอาล่ะเล่มนี้ก็คือ
คือ
ตาต่อไปรอสิบวิจึงสามารถออกจากจุดเริ่มต้นได้
โอเค
โอ้โห
ว้าแย่จังสมุดนี้มีแค่เล่มเดียวนะดิบอกก่อน
เย้เลย
โอ้โห
Limited Edition
คนท้ายผมขอคนท้ายผมขอ
โอ้โห
อ่ะเอาเลย
เลขที่ออกได้แก่
หมายเลข
เลข
แอ
หมายเลข
เลข
เลข
ด
หนึ่งไม่
เลข
สี่
โอ้โหโอเค
ว่า
เอา
เออตรงนู้นครับตรงนู้น
ลืมเลย อ่า
เบลเอาใส่คืนยังอ่ะ
เอาเอา
ไม่เอง
เอาไหนดี
ใส่คืนแล้ว
เอาเอาไหนดีเอาไหนดีอ่ะเอานี้นะ
โยนไปเลยครับ เอาละครับของคุณเซกะก็คือ
คือ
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 เสียใจด้วยคุณไม่ได้สักคะแนน
แอ
โอเคอย่างน้อยก็ไม่โดนหัก
ถูกต้องครับแต่ถ้าอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมติสมุดเล่มนี้หยิบได้ตอนที่พวกคุณรู้คะแนนในกล่องแล้วก็คือ ไอ้สามกล่องเนี้ยคือไม่ได้สักคะแนนเลย
โอ้โห
สรุปคือผมแย่สุด
โอ้โห
นี่ยังโชคดีนะเนี่ยที่ได้หยิบตอนที่สุ่มไอ้สมุดก่อนเนี่ย
หรือเปล่า
โอเค
โอเค มา
โอเค
ขออนุญาตสลับสมุดขออนุญาตสลับสมุดก่อน
อย่างไรก็ไม่โดน
ปึ๊บ
เอาเอาจริงๆก็จำไม่ได้ว่าหยุดเราจะตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวกรรมกรที่ดีช่วยด้วย
กรรมกร ปึ๊บโอเค
อ่ากรรมกรนี่หมายถึงกรรมกรก่อสร้างเหรอครับ
โอเคมา
ได้ครับ
ซึ่งในการสุ่มครั้งนี้ คุณทีเคกวินถูกติดลบไปหนึ่งคะแนนครับผมส่วนคนอื่นยังศูนย์คะแนนเหมือนเดิมเอาล่ะเราจะมาเริ่มจากการนับคะแนนของฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่า หลังจากการนับคะแนนนะครับผม น้องไมเนอร์ได้หกคะแนน คุณเซกะสิบสองคะแนน น้องเวียห้าคะแนน น้องทีเคกวินสี่คะแนน และคุณทีเก้าคะแนนครับผม โอเคครับผม เราไปดูตาต่อไปกันดีกว่านะครับผม Ready three
เดี๋ยว
two one go โอเคครับผมนะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ย เอาอีกแล้วว่ะ มั่นใจไหมครับ
ไมเนอร์เร็วจัง
มั่นใจแมนมั่นใจแมน
กลับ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 แล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อีกสามสิบวิครับ
วิ่งวิ่ง
อีกประมาณสามสิบวิครับ
กลับแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเบอร์สามอีกแล้วเหรอ
เลือกกล่องที่คุณคิดว่าได้หมายเลขห้า
เบอร์สามอีกแล้วเหรอ
เอามาแล้วครับผม อีกสองคนครับ อ้าว ใครเนี่ย
ทีที
โอเคครับผม อีกยี่สิบวิครับ อีกยี่สิบวิ
เออ รอบรอบรอบนี้มีคนกำสูตรครับมีคนกำสูตรวิ่งไปไกลนู่นเลย
มีคนก๊อปสูตร โอเคครับผม ครบครับผม
วิ่งตามจุดพี่ไมเนอร์
ไอ้ขี้ก๊อฟ
โอเค เรียบร้อยครับผม
ไม่แค่บังเอิญเลี้ยวซ้ายแล้วไปเจอเฉย
มา ในรอบที่สองนี้นะครับผม เราจะทำการเปิดกล่องกันก่อนนะครับผม หลังจากการนับคะแนนในกล่องนะครับผม แล้วก็เอาไปรวมกับรอบที่แล้วนะครับผม คะแนนที่ได้ก็คือน้องไมเนอร์สิบเอ็ดคะแนน คุณเซกะสิบเก้าคะแนน น้องเวียสิบคะแนน น้องทีเคกวินแปดคะแนน และคุณทีสิบห้าคะแนนครับผม โอเคครับผม เราไปดูการเปิดสมุดปริศนาในรอบที่สองกันเลยดีกว่าครับผม เอาล่ะ พร้อมหรือยังครับทุกคน
ไม่พร้อมไม่เปิด
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ขออนุญาตกดจึก
ๆพร้อมก็ได้ พร้อมก็ได้ครับ
หมายเลขที่ออกคือ หนึ่งครับผม
อือโอ้โห
ไปเนอ
ใกล้ๆเลย
อยากเปิดใช่ไหมล่ะ ก็ได้เปิดแล้วไง เลือกดีๆนะครับ
อันนึงผมกำลังหลับตาแล้วก็หมุนเมาส์ อันนี้
โยนไปเลยครับ มีอะไรจะพูดก่อนไหมครับ
ถ้าผมแพ้ เอาตังค์มาให้ผมด้วย
อ่ะ โอ้โห
เอาล่ะ
โอ้เอง
สมุดที่ได้ก็คือ
ที่พูดที่พูดกับเองว่าไง
โอ้โห
ก็คือ
คือ
ชึบ บวกหนึ่งคะแนน ให้ที่สามครับผม
ก็ก็ดีอยู่
อ้าวไอ้
ก็
ไปดีที่สอง
สัตว์ อาวิน
คนต่อไปเราจะให้คนที่ด้อมๆมองๆอยู่ด้านหลังมากดดีกว่า มานี่มา
อ้าวโอ้โห
มิว มิวมานี่มิว
ไม่ได้เตรียมกันเลย
ไม่กดไม่กด อ่ะ คุณกด คุณกด
โอ้
หมายเลข
เลขที่
ขอขอขอดีๆนะโชว์
เลขที่ออก ได้แก่ อาจจะคนเดิมเลย เลขเลขสอง
อะ
อ่า เลขสอง
ฮะ อีกแล้วเหรอ
รอบที่แล้วก็ รอบที่แล้วก็คุณเซกะรอบนี้ก็คุณเซกะ
โอเคเปิดอันเนี้ย
เออ
โอ้ยเปิดอาจารย์หยิบมาก็เป็นนรกชัด
เอาละครับ เออ ใจเย็นครับ ใจเย็นเอามา โอเค สมุดของคุณเซกะก็คือ อ่ะ โมคะครับผม เนื่องจากเราเปิดกล่องกันแล้ว หยิบใหม่ครับ
ๆอ่ะ โยนไปเลย
โอเค เล่มนี้ก็คือ
อ่ะหยิบมาก็คือ
คือ
อ่ะนรก
โดนหักหนึ่งคะแนนครับผม โอเคมา คนสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง
อ่ะ
หมายเลข
เลขที่ออกได้แก่
ห้าครับผม
หมายเลข
โอเค
โอ้ว้าว
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบน
ปากช่อง
เหรอ
น้ำนะโม
อามิจะพูด
เอาละครับสมุดเล่มนี้ก็คือ ชึบ
คือ
อืม มันโชคดีหรือมันโชคร้ายวะจริง
ไหนไหนขอดูหน่อย
อะไรอ่ะ
นี่จะฟูนสูนกูกำมัดต่อย
อืม อืมให้กับให้คนหนึ่งดูแล้วกัน หรือให้เจ้าตัวดูเอง
ๆเออน่าจะให้เจ้าไม่แต่ว่ามันไม่มีผลไงเพราะเราเปิดไปแล้วปะ
ใช่
เออจับใหม่ครับ
เอาให้ดู
นี่ครับ
ฮะ
มันซ้ำกับมันซ้ำกับสมุดที่พี่มีอยู่อ่ะ
อืม
ไหนอะ
โดนหักหนึ่งคะแนนครับ
เท่ากาวินเลย
เออเท่ากับวินเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้
เอาแล้วไง
เฟน
สวัสดีจ้าร
อบสุดท้ายรอบตัดสิน Are you ready?
No
โน
Three two one go
โอเค
ลองหาที่แบบที่ลับๆหน่อยนะครับที่แบบมองแบบยากๆอันนั้นคะแนนเยอะนะครับผมบอกก่อน
มีเพื่อนข้างนอกไม่มีเพื่อน
เอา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 หลงซะ
เรามาดูฝั่งของคุณเซกาแล้วกันเฮ้ยมาไกลอยู่เด้อ
พี่เบ
ครับผม
พี่เบมันมีกล่องหนึ่งที่เหมือนน่าจะมีของอยู่แต่มันเปิดไม่ได้มันโดนบาเรลทับอ่ะเพราะว่ามันไม่มีใช่ปะ
ใช่ครับผม
หรือว่า
เป็นกล่องหลอกครับ เอาครับผม
ชี้ครับ
เข้ามาแล้วครับหนึ่งครับสองครับ
กูไม่เจอของกูไม่เจอของ
อีกยี่สิบวิครับอีกยี่สิบวิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คุณชี้ไปอย่างไกลเลยครับจังหวะนี้เขากลับมาแล้ว
สิบห้าวิ
เอ้ยไม่ทัน
อีกสิบวิ
วิ่ง
เจ็ดหก
ไปไปฟังดีๆฟังดีๆฟังดี
ไอ้สัตว์ที่กูที่กูไปไปไอ้สัตว์ที่กู
มันดึก
หมดเวลา
ที่กูไอ้สัตว์ที่กู
พี่เบพี่โชว์วิ่งเข้ามาก่อนแต่ผมมาถึงเลขสี่ก่อนผมมาเหยียบเลขสี่ก่อนเพราะพี่โชว์วิ่งไปด้านเลขหนึ่งคือใครได้ครับ
กูเข้ามาก่อนเอาไอ้ไอ้
พี่วิ่งผิดด้านเองอ่ะ
ใช่ครับผมผมบอกแล้วว่าต้องไปยืนจุดนั้นเอาล่ะครับรอบนี้เราจะทำการสุ่มสมุดก่อนนะครับผมเอาล่ะ Are you ready?
อีกแล้ว
โอเค
หมายเลข
หมายเลข
เลข
วันนี้มันเป็นเหี้ยอะไรกับเลขสองเนี่ยถามจริง
ใครสองอ๋อ
วันนี้ควายของคุณเซกาไว้
แล้วก็โยนมาเลยครับ
บวกแต้มให้เลขสี่
ส่วนใหญ่มันมีแต่หักกันดีประเด็นอะ
โอ้โห
นี่ครับสมุดนี้ก็คือฟึบ
คือ
หักสามคะแนนครับ
โอ้ย
โอ้เหลือสิบห้า
หักใคร
ตอนนี้เท่าคุณทีเลยครับ
ก็หักเขาแหละ
อ๋อ
ตอนนี้เท่าคุณทีเลยครับ
คนต่อไปชึบ
ได้แก
หมายเลขสามครับผม
เฮ้ย
ทีทีมาเลย
อันต่อมาต้องอันต่อมาต้องสี่ละ <laughs> สองสามสี่
นี่เนี่ย
โยนไปเลยครับ
ไหว้พระรออย่างเพื่อน
งึ้มงึ้มจิบจับมา เลยครับผม สมุดเล่มนี้ก็คือว้า มันเหมือนมันเรียงมาตามลำดับว่ะ
บอกนะว่า
หักสองคะแนนครับ
อุ้ย
เอาละครับ สมุดเล่มนี้ขอให้คุณโชคดี นั่นก็คือชึบ
อือ
จะบอกว่าลบหนึ่ง
ไอ้เชี่ย
จะบอกว่าลบหนึ่งนะ
ไอโชชนะแล้วมึง
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ทำไม
ฮะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูว่าไอโชชนะเลย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มิวดูก่อนได้
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
เดี๋ยวเดี๋ยว มิวดูดู
ได้ได้ได้คูณศูนย์แน่เลย
อะไรอ่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะ
เอาให้เจ้าตัวอ่านให้เจ้าตัวอ่าน
ให้เจ้าตัวอ่าน
ให้ฟัง
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าในในกรณีนี้ คะแนนคูณสองนี้ก็คือมันจะไปคูณสองกับคะแนนรวมภายในสามกล่องนี้นะ แต่
โอเค
ชนะแล้วแหละก็คือเอาง่ายๆในสามกล่องเนี้ยในสามกล่องเนี้ยพอรวมกันปุ๊บก็จะเอาไปคูณสอง
ยอมละ
มันมันมีถ้ามันมีติดลบด้วยก็ไม่รู้
ถ้าได้คูณศูนย์เมื่อกี้ผมกด Ultimate เอฟ สี่ เลย
คุณจะสละสิทธิ์เลยเหรอ
มันก็ไม่ต่างอะไรจากสละสิทธิ์ป่ะพี่
โอเคครับหลังจากการรวมคะแนนทั้งหมดนะครับผมก็ได้เป็นคะแนนตามนี้เลยครับผมน้องไมเนอร์ยี่สิบเอ็ดคะแนนคุณเซกะยี่สิบคะแนนน้องเวียสิบแปดคะแนนน้องทีเคกวินสิบห้าคะแนนและคุณทียี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับผมซึ่งจากผลคะแนนนะครับผมก็ได้ผลสรุปแล้วนะครับผมผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบสี่คนก็คือน้องไมเนอร์คุณเซกะน้องเวียและน้องทีครับผมได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับผม โอเคครับผมสำหรับการแข่งของสาย B ในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมในมินิเกมต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย